คนโบราณปัญจวาใจให้่ใสคือน้ำอโนมาว่างไงแพ่งเอ้ยมันซิมีบาา่ให้หลายห่วยหอมโฮมหมายกวา่าเมื่อใดจิตใจเราไม่ขุนมัวมันแจ่มใสเหมือนน้ำความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห่วยน้อยจะไหลลงมารวมอันใดก็เป็นบุญเบิดขันใจแจ่มใสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้ำห่อนเพิ่นต้มอยู่ฝน สิกุ้มเพิินบน่อน้อลูกหลานมาอดตาลับครับตานอนต้มนำห่อนให้ไม่ไงพอไ่กินบน่แม่สิเอาบุญเบิดป๋าพอไ่ไม่ไงเระบอกมันคิดไปเองบา้านนี่มันใสขึน้น้นาอนมาว่างไงบุญเล็กบุญหน่อยเห็นเกิดขึ้นเบิดผู้มาจังคันวันสอนเลี้ยวบางหนาพ่อนำตาลังนำตาไหลผู้ลงคนทุกทก,ทกถือกระติบเขาเหียนเหีนถวยต้องหล่องบองหน่อยใส่มาก ขันเม่เล่ารวยคนนั้นเล่าคือ,อเอาเนี่ดีมาหลายคนนั้นลาเอ้ยเจ้าสมมมีบุญมีกุณไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นคนนี่มันอยู่ที่ใจถ้าใจคุณมัวเร่าร้อนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ตนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ผู้อื่นมองแต่โทษของคนอื่นมีแต่เรื่องที่จะก่อกรรมทําเข็นก่อเวรสร้างกรรมให้ตนเองและโลกนี้ให้เร่าร้อนเพราะฉะนั้นเข้ามาวันที่สามที่สี่นี่ ใจเจ้าเริ่มสิใสแล้วได้พอใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยบุญสิเกิดได้ไหมเนี่ยบุญเกิดคลาคลายออกทั้งตาคนได้บ้านนี่นางหายเพื่นนั้นนางปายนางไปข่อยเงียงไม่ใหญ่อันหนึ่งอยู่ดีๆลูกขึ้นยืนหายวอ้วื้วื้วขินหายยังเลยไม่ใหญ่หายใจยาวๆเห็นบอกเมื่อวานนี่บุญเกิดบมเดทานน้ำหมูหายวอ้วื้วขิน มันมาเมนความโมเด้อันนั้นความดีมันไหลออกมากใจอ่อนนี่เป็นใจบุญใจแข็งกระด่างใจบาปอันนั้นเพิ่นม,มันอ่อนแล้วมันยังเสียคอยนุ่มนวลมุขตังจิตตังละหุตังจิตตั้งจิตนุ่มนวลจิตอ่อนโยนจิตเบา้าโปร่งหายเครียดหายกางังวลอยากได้บุญน้ำเพิินหน่อยอกหน่อยใจก็สร้างมันดอก จือไว้ได้ขันมันสิยหายเยสุไปห้หายนะมันด้เยสุปไปซอยมันหายหลายดอกมันสิยหายทาเทไ้แห่งหายเป็นเขาผสมว่าคอยนี่แล้วแห้งโตการหายเก่งตะกี้นางสมาธิที่หายบ้ดมือมันคือเห็นบาปเจ้าของแนะ่คือเห็นแมนี่ที่มันขักหลายเจมินดีหลายแมนิโอเอ้ยเอาอีกอย่างเนาะไปตอบปุ่นแทนคุณเล่า จะให้เล่ามาปฏิบัติทำคือเฮ้าเด้ฝ้าห้องซื่อเจ้าของไห้คือห่อนแม่ผูสัวตายแทะตั้งแต่เป็นบาวไาสันซื่อเรากินขวดแล้วใส่พันหาพันบ่เห็นคือห่อนแม่จักเถอ่อไปเข้าครับเข้าบ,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 บาหมดทีละหมื่นสองหมื่นคำเดียวก็บอยาโว้ยไห่แม่กูกินน้ำเด๊เกับบะเขิดมันมานั่งบวชนั่งสมาธิไปสันกินข้ามื่อเถื่อมานาันนั่งคืนหอดเพลินเดินจงกรมไห่ พ่อมากอกดึกหัวเจ้าของคืออย่างแต่กี่เึ้งมันบอกึ้หอดเพิน่นใจมันแข็งกระด้างบม่มีหูหอมทาเดินจงกรมไปฝาร้องตึงใจอ่อนโยกโอ้ยแม่กูขึ้นจะขึอนหอดลูกน้ได้ยินเสียงฝาหอ้องโยกมือขึ้นนบสาธุเด้ออย่าให้แม่ผู้ขาขึ้นหอดผู้ขาเดอ้อให้ผู้ขาขึ้นหอดแม่ผู้เดียว ย่านเมอทุกขืดหอดเจ้าของเพิรร่นบบได้ฝึกหัดคืเข้าวบริษันเข้าได้ฝึกหัดคืดหอดกับสิพ่ออดได้ขืดผันวาสิอดได้พันหายเจ้าของเคยไปเคยมาเมื่อือสัวตายเทะปบะา